สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณครูสายชั้นอนุบาลมีนิทานมาเล่าและก็แสดงประกอบให้เด็กๆไปติดตามกันเลยครับผมไปดูกันเลยครับ
เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง มีนิสัยคึกคะนองชอบพูดโกหก วันหนึ่ง เขานึกสนุก จึงแกล้งตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วย ช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจ จึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึง กลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะ ยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น หมาป่าฝูงหนึ่งก็วิ่งกรูเข้ามาไล่กินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก ตะโกนร้องลั่นขอความช่วยเหลือช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ครั้งนี้ ไม่มีชาวบ้านมาช่วยเลยสักคน เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะโกหกอีก ในที่สุดหมาป่าก็จับแกะกินจนหมดฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก มักไม่มีใครเชื่อถือ
เป็นไงบ้างครับเด็กๆนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะก็จบลงไปแล้วนะครับสนุกกันไหมครับเด็กๆ ต่อไปเด็กๆห้ามพูดโกหกนะครับถ้าเป็นเด็กโกหกจะเป็นเด็กไม่ดีนะครับผมบ๊ายบาย